สวัสดีค่ะนี่คือช่องเทวนานะคะ วันนี้พบกับคลิปเอ่อ One Day with me กันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่เซเว่นนะคะ พอดีว่าเราหิวข้าวมากเลยอ๋อจริงด้วยแล้วก็ตอนนี้เพื่อนเรามาแล้วนะคะ อันนี้แขกรับเชิญคนใหม่ของช่องค่ะมะปาง เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนึงตอนเราซื้ออะไรเสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเอ่ออยู่กันแถว ราชมังใช่ปะโอเค เราอยู่กันแถวราชมังแล้วนะคะ
ราชมังกีฬาสถาน
โอเค ราชมังคลากีฬาสถานนั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ก็ เราอะต้องไปอีกประตูนึงซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าเรามาหาอะไรกินกันที่ KFC ก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้เราครบแล้ว เขมานิด มาปางแล้วก็เอ่ม พระพางกับน้องเปียโนนั่นเอง โอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้างานกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งหาข้าวกินกันอยู่ค่ะ ไม่ใช่นั่งหาสิ เรียกว่านั่งกินข้าวดีกว่า เพราะว่าเราได้ข้าวมาแล้วก็กินเป็นเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแล้วก็ไอติมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อย่างที่เห็นที่พระแพมกินอยู่นั่นแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนงานเริ่มเลยนะคะ พอดีว่าตอนนี้มาประมาณเที่ยง แต่ว่าเพลงอ่ะมันเริ่มจริงๆตอนบ่ายโมง เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
So happy ever.
สามแซ่สามแซ่ว่าโอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมาเอิ่มฟังเพลงกันตรงที่ที่เรานั่งกินข้าวเมื่อกี้นะคะ พอดีว่าพระแพงเขาทนเสียงข้างในไม่ค่อยได้ แล้วก็เมื่อกี้ตอนออกมาเราถ่ายตัวโพลารอยด์มาด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวน่าจะเห็นรูปนี้ใน ไอ จี นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ อย่าลืมไป follow กันนะ แล้วก็เอิ่มตอนนี้ก็ ขอตัวไปฟังเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนเราออกจากคอนเสิร์ตเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมากันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะไปกันที่สยามกันค่ะ อยู่ระหว่างทางอยู่ งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนถึงสยามเลยนะคะ
คือเมื่อกี้ไม่ทันค่ะระบบ
อ๋อ โอเค โอเค
เยอรมันเบคอนหนึ่ง
ค่ะเยอรมันเบคอนหนึ่ง
อะไร
ข้าวโพดผัดเนยเบคอนหนึ่งค่ะ
ข้าวโพดผัดเนยเบคอนหนึ่งนะคะ
เบคอนทอดสอง
โอเคค่ะ
แล้วก็เอาเป๊ปซี่ refill สามที่ค่ะ
เป๊ปซี่ refill สามที่นะคะ
ค่ะ แล้วก็เอาเบคอนไซส์ S
เบคอนไซส์ S หนึ่งนะคะ
หนึ่งค่ะ เอาอะไรอีกคะ
ป้าป้าอยากกินอะไร
ลูกชิ้น
อืม ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
เอาน้องลูกชิ้นไหมคะ
อูด้งไปข้างๆแล้วก็เอาอูด้งหนึ่งค่ะ อูด้งหนึ่งนะคะ ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บาร์บีคอนแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เราสั่งอาหารกันไป ตอนนี้อาหารเรามาถึงกันครบแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ตอนนี้เราถึงคอนโดกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้เราก็ไปถ่าย photo booth แล้วก็เอิ่มกดตู้ต่อบิลแค่นั้นเลย <laughs> ตอนนี้ก็ถึงคอนโดเรางั้นก็ขอปิดคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย